สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับในช่องจากรมังวันนี้เรามาเปิด อี พี ศูนย์สาม นะครับ เราไปที่จังหวัดพะเยากันนะครับ เดี๋ยวเราไปคาเฟ่นะครับ ชื่อว่า Mister Handsome นะครับ แล้วก็วันนี้ตอนเย็นนะเราจะไปพักที่โรงแรมภูกลองนะฮะซึ่งมีความสวยงามมากเพราะมันติดกวานพะเยาเนาะเดี๋ยวเราก็จะเอาบรรยากาศนะครับคาเฟ่นะฮะที่ Mister Handsome แล้วก็บรรยากาศที่โรงแรมมาฝากทุกคนนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ YouTube ช่องจากรมังกับตอนใหม่นะที่มีชื่อว่าเหนื่อยทั่วไทยไปกับกรครับผม
ถูกว่าเนี่ย คือทางมาแบบว่า เออ ฉันหลงหรือเปล่า ทุกคน จะไปต่อดีหรือว่าพอแค่นี้ ฮะ จะดูทางดิ ยังไง เฮ้ยเรามาคาเฟ่คือแบบว่า ทางมันต้องแบบขนาดนี้เลย ไม่เป็นไรเพื่อรูปที่ดี
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวาตรงไหนก่อน เดี๋ยวนะ เรามาถูกคาเฟ่ไหมเนี่ยทุกคน โอ้โหคาเฟ่คาเฟ่แบบอยู่ในป่าลึกมาก
วันนี้นะครับเราจะพาทุกคนไปเปิดวาร์ปคาเฟ่ลับสุดชิคที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางธรรมชาติของจังหวัดพะเยา กับร้านที่มีชื่อว่า Mister Handsome ที่บอกเลยว่าที่นี่ไม่ได้มีแค่ความหล่อเหมือนผมนะครับเพราะทั้งบรรยากาศบริการและที่สำคัญคือเมนูเครื่องดื่มขนมของเขาก็อร่อยเด็ดไม่แพ้กันนะครับ แถมยังมีมุมถ่ายรูปสวยๆ ใครที่ชอบถ่ายรูปลงโซเชียลนะครับรับรองว่าไปที่นี่แล้วปังแน่นอนแต่ว่าทางเข้านะมันจะซับซ้อนแล้วก็เข้าไปลึกนิดนึงนะ แต่ว่าเข้าไปแล้วนะฮะทุกคนไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอน เพราะว่าร้านเขาบรรยากาศดีมาก โดดเด่นด้วยความเท่มีสไตล์ ที่ผสมผสานกลิ่นอายความเป็นพื้นเมืองเหนือ เข้ากับความโมเดิร์นได้อย่างลงตัว เป็นบ้านไม้ยกสูงโครงสร้างโปร่งโล่งสบาย ตกแต่งภายในสไตล์ loft ดิบๆ เท่ๆ ด้วยผนังปูนเปลือย เหล็กไม้ของตกแต่งเก๋ๆที่ให้ความรู้สึกฮิปสเตอร์สุดๆ เลยครับ นอกจากนี้นะครับทางร้านนะครับยังมีเวิร์กช็อปปั้นเซรามิก ถักโครเชต์วาดภาพบนเฟรมผ้าใบ เพ้นตุ๊กตาไม้ เพ้นกระถางต้นไม้ พร้อมลงต้นไม้เอากลับไปดูแลต่อได้เลยครับ ใครที่สนใจนะครับ มาที่ร้าน Mister Handsome พะเยาได้เลย แผนที่ร้านสามารถ search บน Google Map ได้เลยครับ กวานพะเยา อยู่ในเขตอำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยา เป็นทะเลสาบน้ำจืดใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ คำว่ากวาน ตามที่ภาษาพื้นเมืองหมายถึงบึง เกิดขึ้นจากกรมประมงได้ทำประตูกั้นน้ำไว้เพื่อให้ราษฎรมีน้ำใช้ในฤดูแล้ง และในฤดูฝนก็กั้นไม่ให้น้ำไหลแรงไปท่วมเรือกสวนไร่นาที่อยู่ปลายน้ำ ตั้งอยู่ในใจกลางเมืองพะเยา มีทิวเขาเป็นฉากหลังเกิดจากน้ำที่ไหลมาจากห้วยต่างๆ สิบแปด สาย เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาต่างๆ ทัศนียภาพโดยรอบกวานพะเยานั้นทำให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวตามธรรมชาติที่สวยงามประทับใจผู้พบเห็น จนอาจกล่าวได้ว่าเป็นหัวใจของเมืองพะเยาอยู่ที่กวานพะเยา และด้วยความสมบูรณ์ของพันธุ์ปลาที่กวานพะเยานั้นทำให้เป็นแหล่งที่ผลิตปลาส้มรายใหญ่และขึ้นชื่อ จนกลายเป็นสินค้าที่มีชื่อเสียงของจังหวัดพะเยา ใกล้ๆกวานพะเยาก็มีอนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมือง กษัตริย์แห่งอาณาจักรพะเยา ผู้ทรงสติปัญญาและอิทธิฤทธิ์ เมื่อพระองค์เสด็จไปทางไหน แดดก็บ่ร้อน ฝนก็บ่รำ จังหื้อบดก็บด จังหื้อแดดก็แดด จึงได้รับพระนามว่างำเมือง และจากด้านหน้าอนุสาวรีย์เมื่อมองกลับไปที่กวานพะเยา ก็จะเห็นรูปปั้นพญานาคสองตัว ซึ่งเป็นสัญลักษณ์หนึ่งของกวานพะเยา ใครที่ผ่านมาทางพะเยานะครับ ก็อย่าลืมแวะมาที่กวานพะเยานะครับ มารับชมบรรยากาศที่สวยงามมากๆเลยครับผม สำหรับในค่ำคืนนี้นะครับ เราก็มาพักอยู่ที่โรงแรมภูกรองนะคะ จังหวัดพะเยานะคะ ที่มันติดกับกวานพะเยาเลยทุกคน ก็คือบรรยากาศดีมาก แล้วก็โรงแรมดีมากนี่ฮะ จะให้ดูโรงแรมนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ครับผมเช่าในห้องราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ สองคืนนะ เราจะนอนพะเยาสองคืนนะครับ พรุ่งนี้ผมมาทำงานแถวนี้นะฮะ ห้องน้ำก็จะเป็นแบบ โอ้โห อารมณ์แบบหรูหราหมาเห่ามาก สวยงามครับ สวยงาม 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 อ่าฮะ มีตู้เสื้อผ้าให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าข้างหลัง มันจะเห็นวิวอะไรบ้างนะครับ พอเปิดม่านออกมา ก็จะไม่ค่อยเห็นวิวเท่าไหร่ ก็คือกวานพะเยามันจะอยู่ตรงนู้นนะทุกคน เห็นปะ เห็นปะ ตรงนู้น มันก็จะเห็นอยู่ เพราะว่าห้องเรามันไม่ได้ติดกับ ริมเนาะ มันก็จะเห็นแบบแค่นี้นะครับ แล้วก็จะมีเก้าอี้นะให้เรานั่ง เป็นโซฟาแบบ เบาๆพักผ่อนนะครับ ก็สำหรับในค่ำคืนนี้นะ เดี๋ยวเราจะนอนกันที่นี่ แล้วก็ตอนเย็นผมจะไปทานข้าวที่ไหนหรือว่าไป ท่องเที่ยวที่ไหนเดี๋ยวรอติดตามกันอีกทีนึง เดี๋ยวดีขอเวลาพักผ่อนกันครับ บ๊ายบาย